Call of Duty Vanguard เปิดให้เล่นฟรี สี่ วันพร้อม อี เอ็กซ์ พี คูณ สอง ไม่ว่าจะเป็น อี เอ็กซ์ พี ตัวละคร อี เอ็กซ์ พี Battle Pass หรือว่า อี เอ็กซ์ พี ปืนนะครับผม อย่าลืมนะครับ รีบไปเก็บเลเวลปืนกันนะฮะ โอเคก็สวัสดีกับวัยรุ่นทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel JamEmYz ครับผม คลิปนี้ลุงจะมาบอกเกี่ยวกับวิธีการเล่นโหมดต่างๆของ Call of Duty Vanguard นะครับ เพราะว่าตอนนี้เปิดให้เล่นฟรีทั้งหมด สี่ วันด้วยกันนะครับผมมาพร้อมกับ อี เอ็กซ์ พี คูณ สอง คูณทั้งหมดด้วยกัน ห้า อย่างนะครับ คูณ สอง ตอนนี้รีบเล่นกันนะครับสำหรับใครที่ไม่มีตัวเต็ม Vanguard
Colonizers spill enough blood to plant their flag, and then wonder why the Tree of Liberty gets a thirst for the stuff. Padmavati Balan despised oppressors and their yoke on her people. For her, casting off the bonds of imperialism was a brutal poetry. She always did have a knack for irony.
สำหรับคนที่ไม่มีตัวเต็มนะครับ ลุงแนะนำให้มาปลดล็อกตัวละครก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้เขาเปิดให้เราเล่นฟรีครับ ตัวละครเราสามารถปลดล็อกได้โดยการทำ quest ต่างๆให้ผ่านนะครับผม ตัวอย่างเช่นตัวนี้นะครับที่ลุงให้ดูอยู่ตอนนี้นะครับโพลีน่านะครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ นี่นะครับเรามาดูด้านขวาครับ ตรงนี้เขาจะบอกว่าวิธีการปลดล็อกตัวละครตัวนี้ปลดยังไงสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นการให้เราใช้ sniper นะครับฆ่าศัตรูให้ได้ สองร้อย ตัวนะครับ เราถึงจะปลดล็อกตัวละครตัวนี้นะฮะ อย่าลืมนะครับทำ quest เก็บ quest ปลดล็อกตัวละครแต่ละตัวเอาไว้ไปเล่นในโหมด Warzone นะครับ มาดูเกี่ยวกับโหมดที่แนะนำในการเก็บเลเวลปืนนะครับผมให้เรามาเลือกที่ตรงนี้ครับ มันจะมี Shipment ตัวนี้ ยี่สิบสี่ทับเจ็ด แนะนำให้เล่นโหมดนี้โหมดเดียวเลยนะครับถ้าเราเลือกตรงนี้มันจะเป็นโหมดธรรมดาที่ยิงเป็นปกตินะครับสำหรับใครที่ยิงไม่เก่งแบบลุงก็แนะนำมาให้เล่นโหมดนี้นะครับ Shipment ยี่สิบสี่ทับเจ็ด มันจะสุ่มแผนที่เล็กๆให้เราเล่นนะครับ แต่ถ้าใครอยากเก็บไวๆนะครับ เล่นเก่งแล้วให้มาเลือกที่ฟิลเตอร์ตรงนี้นะครับ และให้เรามาเลือกที่โหมด hardcore ตรงนี้ ถ้าเราติ๊กอย่างนี้นะครับ แสดงว่าเราเลือกเล่นทั้งหมดอันนี้นะครับ แต่ลุงแนะนำให้เล่นเฉพาะ Shift Mask อันเดียวนะครับ ยี่สิบสี่ทับเจ็ด ก็เอาตรงนี้ออกไปนะครับ แล้วก็เราสามารถสามารถไม่ใช่สามารถสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเล่นเป็นสีอะไรนะครับ ทั้งหมดมันจะมีสามสีด้วยกัน แต่ตอนนี้มันน่าจะบั๊กนะครับ มันไม่สามารถเลือกได้นี่นะครับ ถ้าเป็นสีแบบนี้นะครับ มันจะสุ่มแผนที่เล็กให้เราปกติ แต่ว่าคนเนี่ยมันจะน้อย แนะนำให้ไปเล่นแบบสีม่วงเลยครับ เลือกแบบนี้เลย เพราะว่ามันจะสุ่มคนให้เราแบบเต็มแผนที่นะครับ เหมือนกับว่าแผนที่เล็กก็จริง แต่ว่าคนก็อาจจะเก้า เก้าทับเก้าอะไรประมาณนี้ เก้าต่อเก้า ทีมเก้าคนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็มากดที่ตรงนี้นะ กดคลิกเอาครับ เวลาเลือกอย่างเงี้ย เนี่ย มันก็จะปรับสีให้ แล้วก็กด back กลับไปครับ แล้ววิธีการหาห้องในฟิลเตอร์ที่เราตั้งนะครับ ให้เรามาเลือกที่ Quick Play ด้านบนนะครับ อย่าไปเลือกตรงนี้นะ ถ้าเลือกตรงนี้เราจะเล่นโหมดปกตินะครับผม ให้เรามากดที่ Quick Play แล้วก็ไปเล่นนะครับ ต่อไปก่อนไปเล่นนะครับ ให้เรามาดูในส่วนของ Weapon นะครับ Loadout นะครับ เราสามารถตั้งได้ทั้งหมดนะฮะ ก็เราอยากจะเล่นปืนอะไรเราก็เลือกเล่นไปเลยนะครับ ก็มาเก็บเลเวล อยากใช้ปืนไหนก่อน ก็เก็บเลเวลปืนนั้นก่อน ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากใส่เป็นปืนรองเนี่ย อยากใช้เป็นโล่ก็อย่าลืมมาเปลี่ยน perk นะครับ เป็น perk อันสุดท้ายตัวนี้นะ Overkill นะครับ มันจะเปลี่ยน มันจะใส่โล่ให้เราได้ เอ้ย เราจะใส่โล่ให้ตัวละครเราได้ แล้วก็ส่วนที่เหลือก็จะเป็นระเบิดกับ stim นะครับ หรือว่า smoke อะไรประมาณนี้ ก็มีแค่นี้ โอเคก็มีเท่านี้นะครับสำหรับวิธีการเลือกโหมดที่จะไปเก็บเลเวลปืนในช่วงนี้นะฮะ ไหนๆมันก็เปิดให้เราเล่นฟรีแล้วนะครับ ก็อย่าลืมมาเล่นเก็บเลเวลปืนกันดีกว่าเราไปเล่น Plunder นะตอนนี้ เพราะว่ามันมี อี เอ็กซ์ พี คูณสองด้วยไง อย่าลืมมาเก็บกันแล้วกันนะครับ ถ้าใครว่างก็อย่าลืมไปปลดล็อกตัวละครกันด้วยนะครับ เพื่อเอาไปเล่นในโหมด Warzone แบบเราจะได้มีตัวละครเท่ๆไง เวลามันปิดเราก็สามารถเอาไปเล่นใน Warzone ได้ โอเคขอบคุณทุกๆคนมากนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอ้ออย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์ให้ลุงด้วย แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี สวัสดีครับอาจารย์เออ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 เปลี่ยนกระสุนก่อน เปลี่ยนกระสุนก่อนเฮ้ย ซ้าย เรียบร้อย โอ้มันมีจุดพลุด้วย มองไม่เห็นครับมองไม่เห็นครับ ว้าว หลังเข้า ไหนวะ โอ้ยโอ้ยอ๋อมันอยู่บนโอ้โหมองไม่เห็น อุ้ย อันโอ้โหยิงไม่ทัน เอาพวกเดียวกัน ว้าว โอ้ยเอาดูว่าพวกเดียวกัน โคตรงงอ่ะ เกิดไวจังอ่ะเกิดไวจังอ่ะเกิดไวจังอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปขวาดีกว่าเฮ้ย เฮ้ยมันอยู่บนอ๋อพวกเดียวกัน โอ้ยดูโอ้ย เฮ้ยมันอยู่งี้อยู่งี้อยู่งี้โอ้โหยิงไม่ทัน เฮ้ย ใช่ดิมันวิ่งสวนอยู่เมื่อกี้ ยิงไม่ตายยิงไม่ตาย ไม่ตายอีกแล้ว เสียงหัวเราะโคตรกวนตีนเลย โอ้ย ไหนอะ เอ้าเฮ้ย
Add it up, bankroll, euro, peso, add it up.